สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touring Scooter ช่องที่พาทุกท่านไปรู้จักกับยานพาหนะทางทหารสุดคลาสสิก รวมถึงรถถังในตำนานจากหลากหลายประเทศทั่วโลก เราจะพาคุณย้อนเวลาไปดูถึงจุดกำเนิดของเทคโนโลยีการรบ และเรื่องราวเบื้องหลังของเครื่องจักรเหล็กที่กลายเป็นตำนาน บอกได้เลยว่าทุกคลิปคือประสบการณ์สุดพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองที่กลายเป็นต้นแบบของแนวคิดการออกแบบรถถังขนาดกลางในยุคต้น นั่นก็คือ T-28 รถถังจากสหภาพโซเวียตที่ถือว่าแหวกแนวทั้งในด้านดีไซน์ การใช้งานและเทคโนโลยีในยุคนั้นจะบอกว่าแปลกก็แปลกจะบอกว่าล้ำก็ล้ำและแม้ว่า T-28 จะไม่ใช่รถถังที่ประสบความสำเร็จในสงครามมากนัก แต่มันกลับมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการปูทางให้กับการพัฒนารถถังของโซเวียตในยุคถัดไป โดยเฉพาะ T-34 ที่กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตกำลังวางแผนปฏิรูปกองทัพบก และต้องการสร้างรถถังที่สามารถเจาะแนวป้องกันของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนว่าในเวลานั้นโซเวียตกำลังจับตาดูการพัฒนาเทคโนโลยีของชาติตะวันตกอยู่ตลอดเวลา และหนึ่งในแรงบันดาลใจหลักก็คือรถถังจากอังกฤษอย่าง Vickers เอ หนึ่ง อี หนึ่ง Independent ซึ่งเป็นรถถังที่มีป้อมปืนหลายป้อม การออกแบบเช่นนี้ถูกมองว่าเป็นวิสัยทัศน์ใหม่ในยุคนั้นและโซเวียตก็ตัดสินใจว่าจะพัฒนารถถังของตนเองในแนวทางคล้ายคลึงกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาคือ T-28 รถถังที่มีขนาดกลางแต่หนักมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานในยุคนั้น มันมีน้ำหนักถึงประมาณ ยี่สิบแปด ตันขับเคลื่อนด้วยลูกเรือ หก คนและมีป้อมปืนหลักอยู่ตรงกลางพร้อมป้อมปืนย่อยอีก สอง ป้อมที่ติดตั้งปืนกลคาลาชนิคอฟ การมีป้อมปืนหอลายจุดทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้รอบทิศทาง ซึ่งถูกออกแบบมาสำหรับการบุกทะลวงแนวป้องกันของศัตรู สิ่งหนึ่งที่ทำให้ T-28 โดดเด่นกว่ารถถังในยุคเดียวกัน คือระบบเกราะและกำลังเครื่องยนต์ รถถังรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ เอ็ม สิบเจ็ด ที ที่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อย แรงม้า ทำให้สามารถวิ่งได้ที่ความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากในยุคนั้นโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่านี่คือรถถังที่หนักถึงเกือบ สามสิบ ตัน T-28 ถูกนำมาใช้งานจริงครั้งแรกในช่วงสงครามกลางเมืองในฟินแลนด์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Winter War ปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของรถถังรุ่นนี้ แม้ว่า T-28 จะมีความสามารถในการทะลวงแนวป้องกันและยิงสนับสนุนกำลังพลได้ดี แต่ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของเกราะที่บาง และมีจุดอ่อนจากการออกแบบหอลายจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกับกับระเบิดต่อต้านรถถัง และอาวุธต่อสู้รถถังของฝ่ายฟินแลนด์ จากประสบการณ์ในสงคราม Winter War ทำให้โซเวียตเริ่มมีการปรับปรุงเกราะของ T-28 ใหม่โดยเพิ่มแผ่นเกราะด้านหน้าและด้านข้างให้หนาขึ้นจากเดิม สามสิบ มิลลิเมตร เป็น แปดสิบ มิลลิเมตร ในบางรุ่นอย่างไรก็ตามแม้จะปรับปรุงแล้วแต่ T-28 ก็ยังไม่สามารถรับมือกับอาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ๆได้ดีนัก โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่เทคโนโลยีการรบพัฒนาไปไกลมาก แม้ว่าจะมีข้อจำกัดแต่ T-28 ก็ยังถูกใช้ในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะในแนวรบฝั่งตะวันตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่กองทัพเยอรมันบุกเข้าสู่ดินแดนโซเวียตผ่านปฏิบัติการบาบารอสซารถถัง T-28 หลายคันถูกใช้ในแนวหน้าแต่ก็ถูกทำลายจำนวนมากเนื่องจากเทคโนโลยีที่ล้าหลังเมื่อเทียบกับรถถังของเยอรมันอย่างพันเซอร์ ไอ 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 และ ไอ วี รวมถึงระบบโลจิสติกของโซเวียตในช่วงแรกยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอทำให้ T-28 ไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่ อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์ทางทหารหลายคนมองว่า T-28 มีคุณค่าในฐานะรถถังต้นแบบที่ช่วยพัฒนาแนวคิดของรถถังขนาดกลางในโซเวียตต่อมา รวมถึงการออกแบบที่ส่งอิทธิพลต่อการสร้าง T-34 ที่โด่งดังที่สุดในเวลาต่อมาไม่ว่าจะเป็นการวางตำแหน่งลูกเรือ การติดตั้งป้อมปืนหลักตรงกลาง และการเน้นเรื่องความเร็ว เมื่อพูดถึงจำนวนการผลิตรถถัง T-28 ถูกผลิตออกมาทั้งหมดประมาณ ห้าร้อย คันตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยสำหรับยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบัน T-28 เหลือรอดอยู่ไม่มากนักมีเพียงไม่กี่คันที่รอดพ้นจากสงครามและถูกรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ เช่นพิพิธภัณฑ์คูบิงกาแท้งมิวเซียมในรัสเซียซึ่งมี T-28 ที่ได้รับการบูรณะให้ใกล้เคียงสภาพเดิมมากที่สุด ในแง่ของราคาตลาดปัจจุบันสำหรับ T-28 ถ้าคุณกำลังฝันอยากจะครอบครองรถถังคลาสสิกแบบนี้ บอกได้เลยว่าไม่ง่ายเพราะมันเป็นของหายากมากและไม่มีวางขายทั่วไปในตลาดแม้แต่ในตลาดประมูลรถถังมือสองหรือของสะสมทางทหาร รถถัง T-28 ก็แทบจะไม่มีปรากฏเลยหากจะประเมินราคาแบบคร่าวๆสำหรับรถถัง T-28 ที่อยู่ในสภาพดีและสามารถขับเคลื่อนได้อาจมีราคาสูงถึง สองถึงสาม ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และประวัติการใช้งาน ถ้าคุณคิดจะซื้อมาเก็บไว้ในคลังสะสมของคุณ หรือใช้จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ส่วนตัว การนำเข้าจากรัสเซียหรือประเทศในยุโรปตะวันออกก็อาจเป็นหนทางเดียว และแน่นอนว่าเอกสารนำเข้าการขนส่งและการอนุญาตต่างๆนั้นยุ่งยากอย่างยิ่ง แต่สำหรับนักสะสมหรือนักประวัติศาสตร์ที่หลงใหลในรถถังยุคก่อนสงครามโลกแบบนี้ T-28 คือสมบัติล้ำค่าที่หายากมากและสะท้อนถึงความพยายามของยุคหนึ่งในการสร้างอำนาจทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในเวลานั้น และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ T-28 รถถังในตำนานจากสหภาพโซเวียตที่แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในสนามรบ แต่กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการพัฒนารถถังในอนาคต หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลครบถ้วนและสนุกกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในวันนี้